ได้แต่ส่งใจไปรัง หวังให้เธอ มองหันมา เธอที่ดูเธอเพียบพร้อมคงไม่ยอมที่จะหัน มา มาดูสายฟรีวันที่159ต้องทำอะไรบ้างจัดไปเด้ดูกันแหละเมื่อวานนี้พักเบรกทีมชาติ1วันไม่ได้ทำคลิปนะครับทำงานเหนื่อยเพราะว่าต้องนอนตื่นเช้าแล้วก็มาอ่านข่าวนี่ไงอวยพรปีใหม่มีแฟลชประกายแสงในชุดของตรุษจีนมาด้วยนะครับแล้วก็ขอ happy ตรุษจีนสำหรับชาวไทยเชื้อสายจีนที่อาจจะมีวันไหว้วันเที่ยวกันนะครับอวยพรให้มีความสุขแล้วก็ให้ญาติผู้ใหญ่ภูมิใจในตัวเราทุกคนด้วยนะครับมาดูกันว่าวันนี้เรามีอะไรอัปเดตกันบ้าง159วันของสายฟรีอยู่ในอันดับที่38ของซาบาพลังรบอยู่ที่21ล้าน เฮ้ย นี่มันเลขสวยๆ21ล้านเลยนะน้องชายและอันดับเราไม่ได้ตกอย่างที่คิดครับตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าอันดับจะตกไป41แต่นี่มันขยับขึ้นมาเฉยอยู่อันดับที่38ของเซิร์ฟเวอร์ในส่วนของกิลเรายังอยู่ที่อันดับ4นะโดนอาชูล่าทำไมโอ้โหอาชูล่าทำไมอันดับมันเยอะจังวะ มี38คนเท่ากันปะเนี่ยแต่ดูพลังขึ้นกว่าเราไป15ล้านเนี่ยไม่สินี่มัน115ล้านเชียวเหรอเอ๊ะ โอ้โห มีแต่คนโหดเข้าไปในกิลนั้นครับแต่แปลกกิลของซุปเปอร์สตาร์กิกี้ผู้นี้มีคนโหดเข้าไหม มีกิกี้โหดสุดคนเดียวเหรอน้องชาย เลเวลของเราตอนนี้ยังอยู่ที่เลเวล94นะครับแต่ว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะ95แล้วนะดูจากหลอดที่มันหมิ่นเหม่จวนจะอัพขึ้นมาทุกทีครับแล้วขอบคุณคนที่ไลค์ด้วย654คนตึงตึงในวันนี้นะเราอย่าลืมว่าต้องหมุนกงล้อนะครับเอาเพชร5อันเพชรยาวๆไม่ต้องสนอะไรแล้วในส่วนของการกดซื้อช็อกโกแลตเอา50 1ครั้งส่วนกระป๋องม่วงซื้อ3ครั้งไปเลยครับเพราะว่ากิจกรรมของ snowman มันยังอยู่ครับและพี่แอบเห็นอีกแล้วในคลิปล่าสุดว่าพี่สายฟรีสภาพไหนมีแบงค์เขียวน้องชายสภาพโดนซื้อเข้า ID ครับแต่เราไม่ได้กดใช้เพราะเนี่ยยังถือว่าเป็นสายฟรีอยู่นะยังคงเติมศูนย์นะตรงนี้เห็นไหม ไม่ได้เอาเงินไปใช้แต่อย่างใดนะครับส่วนใครที่อยากจะเติมเงินมาแกล้งพี่ใน ID นะบอกเลยว่า donate ดีกว่าเฮ้ยนะ donate นี่คือการแกล้งพี่ละเพราะว่ายิ่งมีเงิน donate เข้ากิกี้น้ำตาจะไหลน้ำตาจะร่วงครับซึ้งในน้ำใจ แล้วก็มีกิจกรรมนี้อะไรเนี่ยรางวัลการพบมอนเล็กอ้าวมันคือการตีบอสธรรมดาแต่ยังไม่ได้กดอัพรับเพชรนะครับเพชรตอนนี้เนี่ยมี 1,762 เพชรก็เก็บดองไว้เดี๋ยววันที่15จะมีกิจตัวดำเข้ามาอีก36ใบให้เรากดซื้อก็ดองเพชรกันไว้ด้วยล่ะน้องชายมาดู snowman ครับศึก snowman ไม่รู้ว่ากายกดไปแลกของหรือยังอ้าวยังนะ snowman เหลือเชื่อนะดำเนินการมาแล้ว3วันเรายังคงอยู่ชั้นที่1เป็นคนที่ดวงแย่อะไรขนาดวันนี้วะเนี่ยเรามีเกล็ดหิมะอยู่ 1,000 เราต้องเปิดให้ได้อีกกรอบรูปนี้ให้ได้เนี่ยเพื่อเปลี่ยนเป็นขั้น2อ่ะมาลุยกันเลยน้องชายทีเผลอเจมบอกเฮ้ยไม่ทันตั้งตัวเลยว่ะกีกี้มันแอบกดแบบนี้มันได้ของดีแน่เลยออกมาไม่ได้อะ ไก่แจ้ โอ้โหอย่างเกลือ โอ้ย GM ไม่กดละ ทีเผลอกดไปแล้วไง GM ไม่ทันรู้สินะขอรางวัลใหญ่หน่อยดิออกมาโอ้ย ได้ยากจังวะ ทำไมรางวัลใหญ่มันได้ยากได้เย็นเนี่ยพี่ยังอยู่ขั้นหนึ่งอยู่เลยใครอยู่ขั้นไหนคอมเมนต์มาบอกหน่อย มาขอหน่อยแล้วกันรางวัลใหญ่มาแล้วได้เรียบร้อยแล้วก็ได้ตั๋วม่วงมาอีกหนึ่งอันโชคดีจริงๆเลยกีกี้แต่เรายังไม่กดสุ่มนะตั๋วม่วงเนี่ยรอให้มันได้เยอะๆก่อนแล้วก็สุ่มทีหนึ่งเพราะว่าได้ยอดใน YouTube มันจะได้เงินแต่ได้กรอบนี้มาก็โอเคละมาดูชั้นที่2ที่ปลดล็อกกันบ้างครับชั้นที่2ของก็ดูดีเข้าท่านะแต่ก็รีบๆย้ายไปชั้น3เถอะนะ <laughs> รีบๆไปเถอะแล้วก็มันจะได้นี่หีบพัฒนา HP จากกลเลือดเหรอให้ของเลือดเอามาเพื่ออะไรเนี่ยอยากได้ของโจมตีน้องชายแต่ก็น่ะเราต้องเอามันนั่นแหละเพื่อให้ผ่านทางเอา เกล็ดหิมะ20อันไม่พออีกมันจะเปิดต้องใช้40ไว้ก่อนพรุ่งนี้ไว้เจอกันกิจกรรมเหลืออีก11วันนะครับชิวๆจิ๊บๆไงเราก็ได้อยู่แล้วมาลองหน่อยซิว่ากรอบของแกนะสวยงามตะการตาโอ้ยังสวย กดใช้โดยด่วนเนี่ยแล้วเวลาใครกดเข้ามาส่องโปรไฟล์ของซุปเปอร์สตาร์กีกี้เนี่ยเขาก็จะเห็นกรอบหิมะสีแดงแสนสดใสตรงนี้นะครับต้องเรียกว่าซุปเปอร์สตาร์กีกี้ผู้นี้สายฟรีเบอร์หนึ่งประเทศไทยทุกเวลาช่วยกันเรียกให้เต็มยศด้วยนะน้องชายพี่มาดูทีมล่าสุดที่เรายังใช้อยู่นะครับยังไม่ได้ปั้นหลินหลินอีกเหรอคือประเด็นคือพี่ไม่ได้ทักหากายว่าพี่จะปั้นหลินหลินนะหรือว่าใครคิดว่าหลินหลินมันแรงหรือไม่แรงบ้างครับแต่เอาจริงนะหลินหลินเนี่ยถ้าเกิดมันจะให้ฮิวเพิ่มขึ้น 50% มันจำเป็นต้องยืนอยู่ เพราะว่ามันเป็น passive ถูกไหมถ้าหลินหลินมันตาย passive มันก็ไม่ส่งผลและแม่งตายโคตรไว ไก่แจ้ต้องบอกว่าใครเจอซูริวเนี่ยร่วงหมดครับ ไม่เหลือขี้เพราะฉะนั้นเนี่ยหลินหลินเอามาใส่ทีมมันก็ไม่ได้บวกอะไรเยอะขนาดนั้นหรือว่าใครมีความคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับแล้วเราจะไปอัดกระทืบกระสอบทรายประจำช่องฮะแน่ไม่ใช่นิกกี้นะเห็นคอมเมนต์บอกว่าพี่กระทืบแต่นิกกี้กระทืบคนอื่นบ้างนะจะบอกว่าถ้าพี่ชนะคนอื่นพี่ก็ไปกระทืบมาแล้วแต่นี่พี่แพ้ นี่ใครวะเนี่ยแนะนำตัวชื่อพี่ปลั๊กชื่อเดียวกันเลยนะคือกีกี้ผู้นี้จริงชื่อปลั๊กกี้นะชื่อเต็มๆนะเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะตบใครบ้างคิเร็วมีแต่สายเติม บัญชีของคุณล็อกอินอุปกรณ์อื่นอยู่หากไม่ใช่ท่านให้แก้ไขรหัสด่วนโดนล็อกอินซ้อน Oh my god ID โดนแฮ็ก What Oh my god